ออกมาสวนมะระค่ะมาเบิ่งเพิ่นเก็บมะระมื้อนี้ เบิ่งในมะระเพิ่นนี่เอาเก็บมาแล้วเป็นส่วนหนึ่งเพิ่นว่ายังเก็บอยู่ข้างในอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในค่ะเป็นมะระจีน ได้เกือบครึ่งรถแล้วตัวนี้เกือบเต็มรถแล้วแหม ผู้น่ะสวนมะระเพิ่นค่ะสวนกว้างใหญ่เดี๋ยวตามหาเจ้าของเพิ่นก่อน ย่างมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะสวนมะระเพิ่นของเสี่ยโสเพิ่นปลูกมะระเป็นประจำเลยค่ะ ปลูกอยู่เบิดปีเพิ่นปลูกสลับกันไป ทั้งมะเขือทั้งมะระ มาเบิ่งต้นมะระเอ้ยมาเบิ่งมะระของเพิ่นนี่ค่ะมื้อวานนี่เพิ่นก็เก็บไปรอบนึงแล้วเห็นเพิ่นเก็บก็เลยออกมาเบิ่ง เห็นเพิ่นเก็บตอนเพิ่นเก็บแล้วส่งตลาดแล้วนะคะ เพิ่นว่ามื้อนี้ก็เก็บอีกเพิ่นว่า มะระมะระจีน ช่วงนี้ก็จักราคาเป็นจั่งใด เบิ่งแหน่ค่ะแนมเห็นบ่เห็นเห็นหน่วยบ่ หน่วยดกเติบอยู่ขนาดว่ามื้อวานนี่เพิ่นเก็บไป อันนี้น่าสิยังหน่วยน้อยอยู่ยังบ่ทันพอเก็บ เก็บได้ทุกมื้อ เพราะว่ามะระนี่ก็ใหญ่ไวคือกันค่ะ เบิ่งแหน่ หน่วยย้อนโอนโตนเอ็นเตนอยู่ เป็นตอนซ่อนค่ะ เก็บมาอีกแล้วรอบหนึ่ง เมื่อวานนี่ก็เก็บว่าติ ปลูกหลายกว่าเก่าเนาะ เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งข้างใน มาแล้วแผนกหอบ แผนกขนขนไปใส่รถ <laughs> ทางนั้นก็สิมีแผนกเก็บ เก็บกองกองไว้ก็มีคนคนไปขนใส่รถอีกผู้หนึ่งค่ะ อันนี้มาพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นค่ะเสี่ยโส คนที่เฮ็ดมะระเก่งในหมู่บ้านนี่เห็นเราเฮ็ดมะระอยู่คนเดียว เป็นจั่งใดปีนี้เฮ็ดจักไร่
สามไร่ครับ เฮ็ด
พื้นที่สามไร่หม่องนี้ว่าติ
หม้องเก่า
หม่องเก่าแต่ปีก่อนนี่ก็เคยปลูกยางดกเลยเนาะ
ครับ
อันมะระนี่ปลูกยากอยู่บ่คะ
ยาก ช่วงช่วงนี้เฮ็ดยากมาก
ยากอยู่
เพราะมัน โรคมันหลาย แมงวันทองก็หลาย
บ่ เฮาก็ฉีดยาเรื่อยๆบ่
อาศัยยาอาศัยอันนั้นเอาไอ้กาวดักเอา
อืม บ่
บ่งั้นบ่อยู่เฮ็ดยาก
มันเป็นจั่งใดคือใบเหลืองนี่
ไอ้ผมช่วงนั้นผมไปกรุงเทพ
อืม
สี่มื้อ
ไปสี่มื้อ
สี่มื้อเท่านั้นล่ะเหลืองเลย
ขาดน้ำบ่
ไอ้เพี้ยเพี้ยมันลง
เพลี้ยลงว่าติ
กลับมาเกือบบ่ทัน
อืม
ยังดีมาทันหน่อยแล้วก็ฉีดยาไป ก็หายแล้วนี่
อันนี้เก็บไปจักชุดแล้วนี่
สี่สุดครับ
เก็บไปสี่เทื่อสี่ครั้งแล้ว
อ่าสี่ครั้งแล้ว
เว้นระยะจักมื้อจึงเก็บเทื่อหนึ่ง
มือเว้นมือแล้วครับ
เก็บเว้นมื้อเนาะ
ปกติคันใหญ่ใหญ่กว่านี้ตลาดเขาบ่รับมันเขาว่ามันที่สุกไว้มัน
บ่อ๋อเราต้อง
มันใหญ่โพด
เราต้องเอาแบบหน่วยพอดี
เอาแค่สิบหน่วยหาโลอ่ะ ประมาณนั้น
หน่วยละครึ่งโลนี่บ่
ครับประมาณ
หน่วยขนาดนี้ค่ะกำลังพอดีเนาะแม่นบ่
ครับ
อืม
สิบหน่วยหาโลคันใหญ่กว่านั้นตลาดเขา เขาว่ามันมันใหญ่โพด
อ๋อมันใหญ่โพด อันนี้ก็สิเก็บได้บ่ค่ะมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นเว้นเว้นว่าสิฉีดยา
ฉีดยาก่อนว่าติ
ขาดขาดบ่ได้เลยคือเชื้อรา
วิธี เชื้อรา
เชื้อราขาดบ่ได้เลย
ฉีดยากันรา อันนี้คือเพิ่นเก็บไปแล้วค่ะบ่ทันเพิ่นเก็บขึ้นรถได้เป็นรถละค่ะ อันนี้ก็ยังน้อยๆอยู่อ่าวิธีดูแลรักษานี่เฮาใส่ปุ๋ยจั่งใดคะนี่
ผมใส่ทั้งสายยางเอาครับ
ใส่ปุ๋ยน้ำ
คือปล่อยมาตามน้ำเลย
บ่ ใส่บ่อย
มันง่ายบ่เฮาบ่ต้องเหนื่อยมาหว่านหว่านเอามันเมื่อย
อืมใส่บ่อยบ่คะ
แล้วแต่เฮาที่ใส่อะครับ สมมุติว่าหน่วยหน่วยหน่วยมัน คันกกมันใหญ่ปลายมันลีบเฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยแหละคือมันบ่ถึงปุ๋ยประมาณนั้น
อ๋อ อาหารบ่พอ
อืม
นอกจากปุ๋ยแล้วเราก็มีจะฉีดยาฆ่าแมลงแม่นบ่อ่ากันราแค่นั้นแม่นบ่คะ
แค่นั้นแหละครับ
อืม
แต่เผลอบ่ได้เผลอไปเลยเผลอนี่ พวกเพี้ยจักจั่นพวกเพี้ย ต่างๆนะเพี้ยหลาย
เพลี้ยหลาย เฮ็ดอิหยังมันก็ต้องมีฉีดยากันมั่งพี่น้องถ้าบ่ฉีดยาบ่ได้ขายอีหลีค่ะอันนี้ก็เห็นใจเกษตรกรเพิ่นนำบางคนก็แอนตี้ว่าฉีดยาฉีดยาบ่ฉีดยาบ่ได้กินอีหลีค่ะ
บ่ได้กินครับซุมื้อนี้ บ่ได้อีหลี
เฮาผู้บริโภคเฮาก็ป้องกันเอาค่ะ
เขาก็ล้างน้ำเอาล้างน้ำเกลือ
ล้างน้ำเกลือแช่น้ำเกลือเอาโอ้แถวนี้เหลืองเบิดเลยเพิ่นบ่ได้อยู่สี่มื้อ
ก็หายแล้ว
ขาดขาดการดูแลสี่มื้อเหลืองเบิดเลยค่ะ
พอดีไปส่งลูกสาวกรุงเทพก็เลยกลับมากลับมาโอ้โหมันคือมาไวแท้เนาะวะ
อัน เหลืองเลยเนาะ
โอ้จังๆเลย
อันนี้ก็ถือถือว่าเพิ่งเริ่มออกเนาะเขาเขาเอิ้นตอตีน
เพิ่งเริ่มออกแต่ก็ยังดีมาคุ้มได้อยู่
บ่
มันมันก็เหลือแค่นี้ล่ะ
อืม
คันเฮามาบ่ทันนี่เหลืองเบิดเลยนี่
อันนี้ถือว่ายังเป็นรุ่นแรกๆอยู่ต่อไปนี้มันสิดกกว่านี้ตามที่เคยเห็นมานะคะ
ดกกว่าดกกว่าหลาย
ระยะการเก็บเกี่ยวนี่เฮาปลูกมะระรุ่นหนึ่งนี่เฮาเก็บได้ดนบ่คะ
เดือนนึงอะฮะประมาณนั้น
เก็บได้เดือนหนึ่ง เก็บเว้นมื้อ อันนี้
ปลูกสี่สิบห้ามื้อ
สี่สิบห้ามื้อได้เก็บบ่
ได้เก็บแล้วเฮาก็เก็บไปประมาณเดือนหนึ่งคันดูแลดีๆก็เดือนกว่าๆ
อืม อันอันนี้ถือว่าข้างโอ้บ่แม่นเครือของเพิ่นยังบ่ทันปกคลุมเต็มเนาะ
ยังครับ
นี่ถ้าปกคลุมเต็มนี่มะระก็สิดกกว่านี้ค่ะ ก็สิย่อนลงมา นี่จักหน่อยนี่ก็สิคุ้มเต็มนี่ค่ะ
นี่ยังบ่ปานใด
อันนี้ยังบ่ทันเต็ม อันละที่นี่เฮาได้ใส่ยาอีหยังก่อยายากิบยาอีหยังคือเขาเจ้าเว้าบ่
จิบจิบตรงใส่ครับใส่ทุกรอบ
กิบ กิบนี่มันมันเป็นยายืดแม่นบ่ที่ได้ยินมา
แม่น เฮ็ดให้ยาว
เฮ็ดให้ยาว ถ้าสมมติว่าถ้าเฮาเฮาบ่ใส่ยาจั่งซี้มันสิเป็นหน่วยงอๆเข้า
ใส่น้ำหนัก
เนาะ นี่ค่ะถ้าใส่ยากิบเป็นยาหรือเป็นปุ๋ย
เป็นเม็ดเม็ดคือเม็ดลูกอมเฮานี่ล่ะ
อืม นี่ค่ะมันก็สิเฮ็ดให้หน่วยมะระยาวตรงดีจั่งซี้เวลาเฮากรอกถุงมันก็สิกรอกง่ายเนาะค่ะเนาะ
มันจะงาม
จะงาม หน่วยยาวๆจั่งซี้ โอ้ยต้นทุนต้นทุนสูงบ่คะปลูกมะระนี่
โอ้เมล็ดพันธุ์สูงเลยครับราคาพันกว่าบาทอ่ะ
บ่ กระป๋องละหรือว่ากี่กิโลละ
เขาเฮ็ดเป็นถุงมา
ถุงละพัน
ตะกี้เป็นกระป๋องแต่เดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นถุง
บ่ โอ้ถุงละพันกว่าบาทพุ่นนะ เบิ่งวิธีให้น้ำของเพิ่นเพิ่นก็สิใส่น้ำจั่งซี้ค่ะมีระบบน้ำปล่อยน้ำมาตามสายยางเป็นน้ำหยดแม่นบ่
น้ำหยดซื่อๆนี่แหละ
อืม ใส่น้ำจากบาดาลเนาะแถวนี้มันบ่มีห้วยแม่นบ่
ห้วยครับสูบบาดาลลงห้วยแล้วก็ดันจากห้วยขึ้นมา
อ๋อ อืม ให้ปุ๋ย
เขาก็ ตัดตรงกลาง เฮ็ดวาล์วใส่ปุ๋ย
อืมให้ปุ๋ยก็ให้ทั้งน้ำเนาะ
ทั้งนั้น
อืมง่ายสะดวกดีค่ะ อันนี้หน่วยนี้คือบ่เก็บเอา
ถิ่มไว้ก่อนมันยังบ่ใหญ่บ่แตกตาดี
เฮาต้องเบิ่งจั่งใดแตกตาจั่งใด
เอาให้มันแบบ เป่งๆอ่ะแบบ
จั่งใดเบิ่ง
ตาตรงนี้ต้อง ต้องห่างอ่ะ
บ่
ต้องห่างห่างกัน อันนี้มันยังแคบอยู่
บ่
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงตรง ลุบลงเนี่ยนะ
อืมต้องให้ต้องให้มันห่างกว่านี้
ให้มันห่างกว่านี้
หมายถึงว่าผิวมันขยายขึ้นมันมันใหญ่เนาะอ๋อ
ครับ ให้มันใหญ่ มันจึงได้น้ำหนัก คันเก็บอย่างนี้มันยังบ่ทันมีน้ำหนัก
อันนี้สองโลโอ้สองหน่วยโลเนาะเบิ่งแล้วเนาะ
ประมาณนั่นแหละครับ
มื้อวานนี่เก็บไปคันรถหนึ่งมื้อนี้ก็คันรถหนึ่งก็สิได้ตันหนึ่งแม่นบ่ฮะ
บ่ถึงบ่ถึง
บ่ถึงตันบ่ มื้อนี้ก็ได้อีกคันรถหนึ่ง พู้นเอาไปแพ็คอยู่บ้านบ่
ครับ
อ๋อปีกายนี่แพ็คอยู่นี่เนาะ
โอ้ยฮ้อน
<laughs>
สู้บ่ไหวฮ้อนจัด
ย่างมาเบิ่งค่ะเพิ่นเก็บแล้วล่ะ ปิดท้ายรถแล้ว เตรียมกลับแล้ว เอาไปแพ็คอยู่บ้านแล้ววะ เพราะว่าแพ็คอยู่ไร่นี่มันร้อน โอ้ยหน่วยงามคัก แดดคักเนาะมื้อนี้เนาะ เอาไปส่งตลาดเองบ่หรือว่าเขามารับ
อ่า โทรให้เขามารับก็ได้คือเขาไปส่งก็ได้มันบ่ซ้ำอะนะ
อืม
คัน คันเขามาเอามันมันมันผักหลายอย่างมันสิซ้ำ
อ๋อ งามแฮง มื้ออื่นเว้นเนาะ
มื้ออื่นเว้น